สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะที่ ติดตามรับชมแล้วก็ข่าวสารบ้านเมืองนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ โควิดของประเทศไทยณตอนนี้กับการบริหารจัดการของ รัฐบาลนะคะโดยการนำของนายกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ใส่คำแท่นตัวเจ้าของว่า นายกรัฐมนตรีคำว่านายกรัฐมนตรีนี่พี่น้องเฮาทุกคนต้องเข้าใจว่าเพิ่นอาสาเข้ามาเพื่อจะมาดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยที่เสียภาษีอันนั้นคือเพิ่นเข้ามาเพิ่นสิมาแบบถูกต้องหรือบ่ถูกต้องพี่น้องคนไทยหูดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าปกตินี่ประเทศไทยนี่นะคะ มันเป็นระบอบประชาธิปไตยทุกคนที่เขามาเป็นนายก มาเป็นสสมาเป็นสวแม้แต่อบตผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมีการผ่านการกากบาทเลือกตั้งมาแต่ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาบ่ได้ผ่านการเลือกตั้งเพิ่นยึดอำนาจมาพอยึดอำนาจมาพี่น้องปกครองเฮาก็เข้าใจว่าช่วงแรกๆพ่อที่สิรับไหวเพราะว่ามันเป็นการทำให้คนเมืองไทยเงียบในการออกมาอ่า ประท้วงออกมานู่นนี่นั่นกันในช่วงหนึ่งนะคะก็คือดีขึ้นในช่วงหนึ่งแต่หลังจากนั้นเราบ่ได้เก่งเรื่องด้านการดูแลประเทศนะคะ จนเศรษฐกิจแย่ก่อนที่น่าจะมีโควิดอยู่แล้วนะคะก่อนจะมีโควิดนั่นคือเศรษฐกิจมันก็แย่มาอยู่แล้วนะคะพอเศรษฐกิจแย่อยู่แล้วเดิมเป็นทุนอยู่แล้วยิ่งมาบวกเข้ากับโควิด การจัดการยิ่งล่าช้าวัคซีนจากอยู่ใส ความชัดเจนของวัคซีนกับบ่มีวัคซีนทางเลือกไม่มีให้ประชาชนนะคะประชาชนบ่มีสิทธิ์ออกปากออกเสียงบอกอย่างใดเลยนะคะทุกคนต้องทำตามระบอบระบบของเขานั่นมันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วค่ะประชาธิปไตยไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะข่อยอยู่มาจนอายุประมาณนี้แล้วนะคะพี่น้องเกินเคิงคนแล้วข่อยบ่เคยเห็นนะคะ คนไหนที่จะโดนประชาชนนะคะประณามยามเหยียดขนาดนี้นะคะบ่เคยเลยเพราะการจัดการทุกอย่างล่าช้าทำงานไม่ได้แต่ยังจะยืนยันที่จะอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีแม้แต่ต่างประเทศเขาก็บ่ยอมรับเราแม้แต่คนในประเทศไทยเองก็บ่ได้มีไผยอมรับในตัวเราอาจจะมีกลุ่มบางกลุ่มบางก้อนนิดๆน้อยๆแต่หมู่คนส่วนมากลองให้เราสละตำแหน่งลาออกจากนายกรัฐมนตรีแล้วลองมีการเลือกตั้งใหม่อีกหนึ่งครั้งสิ ข้อยคิดว่าจ้างกับว่ามีคะแนนเสียงของเราเขาเราบ่โกงอีกเด้อให้ข่อยบอกคำนี้เลยแล้วนะคะได้ยินข่าวมาแว่วๆนะตอนนี้นะคะว่าจะมีนายกรัฐมนตรีพระราชทานข่อยก็หวังว่าอาจจะเป็นความจริงนะคะขอให้เป็นความจริงได้แต่ภาวนาว่าขอให้เป็นความจริงแล้วคนที่ข่อยอยากให้เขามานะคะข่อยก็อยากให้เป็นคุณลุงโทนี่หรือที่พี่น้องคนไทยเอิ้นว่าพี่โทนี่ในนามก็คือคุณทักษิณชินวัตรเพราะหยังติคะ เพราะเพิ่นสั่งจัดการบริหารทุกสิ่งอย่างให้ประชาชนเห็นผลประโยชน์ที่ได้จากเพิ่นจริงๆนะคะประชาชนได้รับผลประโยชน์จริงๆอย่างเช่นหลายๆโครงการที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะคะทุกคนก็รู้ดีบ่ว่าสิเป็นโครงการเรียนฟรี โครงการบ้านเอื้ออาทรโครงการโอ้ยเยอะแยะมากไล่บ่ทบค่ะแต่รัฐบาลชุดนี้อยู่มาเจ็ดปีไม่มีโครงการอะไรเลยที่น่าประทับใจโครงการหนึ่ง โรงจำนำต้องมีให้ทั่วถึงประชาชนแล้วถามตอนนี้ประชาชนจะเอาอะไรไปจำนำถามก่อนแค่นี้นะคะสองโครงการ อัน บัตรคนจน อืมมีผู้ใดชื่นใจพอใจบ่ค่ะกับเข้ามาได้บัตรคนจนแต่แต่ซื้อบัตรเนี่ยคนเขาก็บ่อยากจับแล้ว เออบัตรคนจน สมองคิดได้ซ้ำนั่นนะคะขนาดซื้อบัตรนี่ก็ย่ำแย่แล้ว มันบ่มีซื้อก็นี่แล้วบ่ที่สิตั้งนะคะ แล้วการแจกแต่ละอย่างแต่ละสิ่งก็ลำบากยากแค้นแล้วการจัดการทุกอย่างล่าช้าไม่รับฟังเหตุผลของประชาชนเลยบ่บ่รับฟังเปิดหูเปิดตารับฟังเลยนะคะคนไทยบ่ว่าสิตายเจ็บป่วยไข้ตายอีหยังตายก็ตามแล้วแต่คุณเลยนะคะแล้วคุณยังจะให้ประชาชนเรียกคุณว่า นายกรัฐมนตรี คุณไม่เสียสละอะไรให้ประเทศประเทศชาติเลยนะคะทั้งๆที่คุณใช้คำว่าคุณเป็นชายชาติทหารเจ้าเสียสละอย่างเพื่อประเทศชาติตอนนี้นะสิ่งที่คนพี่น้องคนไทยต้องการที่สุดคือต้องการให้เจ้าลาออกเพราะเจ้าแก้ไขเศรษฐกิจบ้านเมืองบ่ได้แก้ไขโรคระบาดบ่ได้แม้แต่การจัดการวัคซีนเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้เจ้าทุกอย่างล้มเหลวแล้วก็กู้เงินมาแจกกู้เงินมาแจกนั่นมันคือปลายเหตุปลายหางแล้วแจกได้พอหมดก็ไปกู้อีกแจกได้พอหมดก็ไปกู้อีกทิ้งภาระให้รัฐบาลชุดต่อไปเจ้าเฮ็ดแบบนี้สมองเจ้าคิดได้ซ้ำนี่เจ้าคนออกมาประณามหยามเหยียดเจ้าขนาดนี้เจ้าควรจะสำนึกได้แล้วออกไปนะคะให้พี่น้องเขาได้ทำมาหากินให้คนใหม่เขาเข้ามาเฮ็ดนะคะการจัดการคุณไม่ทันทันอะไรเลยตั้งแต่คำเว้าลุงโทนี่ก็แตกต่างจากคำเว้าพลเอกประยุทธ์แล้ว แล้วพ่อประชาชนนะคะการจัดการทุกอย่างคุณทำไม่ได้พอประชาชนออกมาพูดออกมาเว้ากระทำเป็นรับบ่ได้นะคะรับไม่ได้เลยนะคะออกมาจับมีหมายจับจังสันจังสี่ออกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เออนั่นเหรอคือประชาธิปไตยนั่นเหรอคือประชาชนคนไทยนิตยาถามคำนี้นั่นเหรอคือสิ่งที่คุณทำคุณทำไม่ได้คุณลาออกไปคอยเสือเลยมันลอยเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าพญายตูแล้วลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยจะเลื่อนลุงเรื่องแน่นอนแล้วสิบ่มีผู้ใดเอ่ยถึงสื่อพญายประยุทธ์จันทร์โอชาอีกเลยเสียข่อยคิดดูว่าถ้าคุณทักษิณไม่ดีจริงไม่ได้ใจพี่น้องจริงเพิ่นบ่สามารถออกขนาดออกไปอยู่ต่างประเทศกี่ปี คุณทักษิณออกไปอยู่ต่างประเทศกี่ปีโดนขับไล่ออกจากปีนะคะโดยแผนการอันชั่วร้ายนี่ออกไปจากปีแล้วทุกคนยังเอ่ยถึงคุณลุงโทนี่ตลอดเลยมีบอผู้ใดบ่เอ่ยถึงเรามีพูดถึงตลอดนั่นคืออะไรเพราะสิ่งที่เขาสร้างไว้ ประชาชนเขามีสมองเขามีความคิดนะคะบ่ต้องไปบังคับบ่ต้องไปเสี่ยมเขาเขารู้อยู่แล้วว่าอันใดดีอันใดซัวอันใดหนาอันใดหลังเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาบอกว่าให้ประชาชนทำอย่างนั้นอย่างนี้ต้องให้เจ้าเฮ็ดสิตายนะตอนเนี้ยเจ้าเฮ็ดบ่ได้แล้วมันล้มเหลวออกไปเลยนะคะประชาชนทั้งแผ่นดินตอนนี้เขาตาสว่างหมดแล้วไม่มีใครเขามารอคุณแล้วค่ะทำไม่ได้คนตายนอนข้างถนนขอไม่เคยเห็นอายุมาขนาดนี้ไม่เคยเห็นคนที่ต้องไปนอนตายข้างถนนนอนรอตายตามบ้านสามคนสี่คนเฮี้ยนต่อหลังก็มีนะคะกู้ภัยทำงานเองหน่วยงานทางการแพทย์ปกป้องดูแลตัวเองวัคซีนอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะวัคซีนบริจาคเอามาจะมันไปฉีดให้ไผประชาชนยังไม่ถึงเลยหมอตายพยาบาลตายยังไม่ได้รับวัคซีนเลยบางคนนั่นแหละคือสิ่งที่เจ้าเป็นอยู่นะตอนนี้เจ้าควรจะสำนึกได้แล้วว่าตอนเนี้ยเจ้าเฮ็ดให้ประเทศชาติบ้านเฮามันแย่แย่แล้วคุณเป็นชายชาติทหารคุณก็ควรจะเดินหน้าออกไปเลยออกไปออกไปนอกประเทศได้แห่งดีถ้าบ่ออกไปนอกประเทศเจ้าก็อยู่ในสืบซอกหรือบ้านของเจ้าไปเลยในค่ายทหารเจ้าไปนะคะคิดดูว่าคนกี่พันกี่แสนกี่หมื่นล้านคนเนี่ยเขาออกมาพูดขนาดนี้นี่เจ้ายังอยู่ได้อะเอาเท่านั้นล่ะคอยก็เงือดอยู่ โอ้เขาเฮ็ดสารพัดสมองมาอาจังสันสมองจังสี่สมอง มันมันควรหมดเวลาของคุณแล้วค่ะ แล้ว พูดถึงเรื่องการกู้เงินพูดถึงเรื่องการกู้เงินบัดนี้ค่ะพี่น้องการกู้เงินมาคุณกู้มาตลอดกู้มาตลอดกู้มาตลอดแต่ไม่ได้บอกเหตุผลเลยว่าการที่กู้เงินมาเนี่ยคุณมาช่วยตรงไหนเอามาเพื่อที่จะมาแจกเอามาบริเอามาให้พี่น้องซอยเหลือเยียวยาแต่น่ะมันไม่ใช่การแก้ปัญหาเพราะเอามาแล้ว เงินเอามาเยียวยากับผู้ละเล็กละน้อยหนึ่งเนี่ยเงินเรากู้มาตั้งเท่าไหร่แล้วมันไปอยู่ตรงไหนตอนนี้ก็จะเดินเรื่องกู้อีกแล้ว คือประชาชนนี่เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้ต้องการเงินเยียวยาแล้วตอนเนี้ยนะคะจนทุกภาคส่วนเขาทนไม่ไหวแล้วขนาดดาหลอกดาราศิลปะและปินนี่ปกติเขาบ่ได้มายุ่งเรื่องการเมืองนี่พี่น้องบ่ได้ออกมายุ่งเรื่องอันของรัฐบงรัฐบาลนี่ตอนนี้เขาอดทนไม่ไหวแล้วข่าวหลายๆช่องตอนนี้เขาก็พยายามบอกความจริงแล้วเขาบ่ปิดบังแล้วเพราะปิดบังบ่ได้เพราะปิดบังประชาชนก็ตีกลับ หลายๆสื่อหลายๆหม่องคือจังที่พี่น้องเห็นอย่าลืมว่าพี่น้องคนไทยอ่ะเขาเจ้ามีมันสมองจากเขาเจ้าสลาด บ่ต้องไปปิดบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังตอนนี้คือสละตำแหน่งลาออกแล้วก็ให้คนอื่นเขามาเฮ็ดคอยหวังว่าอาจจะเป็นลุงโทนี่นะคะคอยก็ให้กำลังใจเราขอให้เราได้กลับมาพัฒนาบ้านเมืองสมัยลุงโทนี่มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยางก็เป็นราคาเขาก็เป็นราคาเออพี่น้องก็มีเงินมีทองมีรถมีลาโครงการบ้านโครงการรถโครงการหยังคือเล่าเข้าถึงรากหญ้าเอาไงๆเล่าเข้าถึงพี่น้องประชาชนนั่นแหละคือคนที่เขาเข้ามาไม่ได้ต้องการอะไรประเทศไทยคือส่วนมากอะคนรากหญ้าต้องลงให้ถึงแต่อันเนี้ยอันอีหยังก็ให้พี่น้องอยู่บ้านแม้แต่นายกรัฐมนตรีก็นอนอยู่บ้านเจ้าคือบ่ทำงานบ่ทำงานแล้วเจ้ากินเงินเดือนอีหยังออกไป นะคะเมื่อคุณไม่ทำอะไรเลยมีแต่ล็อกดาวน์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 แต่ไม่แก้ไขคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคนตายนอนในบ้านเต็มขึ้นอันกู้ภัยตอนนี้เดือดร้อนทั้งสัปเหร่อสัปเหร่อออกมาพูดว่าเห็นใจสัปเหร่อบ้างเพราะสัปเหร่อทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนั่นเดือดร้อนทั้งสัปเหร่อเจ้าอีเบิ้งเขาบ่ อุ้ยเมื่อยเมื่อยน้ำ จักสิบอกไปซ่องไหนนะคะคือทุกคนรู้อยู่แล้วทุกฝ่ายรู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลอ่ะ ทำ คือรัฐบาลอ่ะทำงานเป็นแบบนี้แล้วอ่ะแต่ทุกคนก็บ่คือบอกว่า จนหลายๆหน่วยงานเขารอไม่ไหวแล้วเขาออกมาพร้อมที่จะขับไล่นายกรัฐมนตรี แล้วบ่ต้องว่าว่าคนออกมาขับไล่นายกรัฐมนตรีออกมาประท้วง มันคือการออกมาประท้วงเพราะใดเพราะว่าเป็นมาตรการควบคุมโรคระบาด แต่ ว่ามือว่านก่อนนี่พี่น้องเขาจะไปฉีดวัคซีน อยู่เขตพุละนนทบุรีเขตปริมณฑลว่าแม่นสิเหยียบกันตายคนแง่กันครับค่ะ สิ่งที่นายกควรจะทำคือปากท้องของพี่น้องแต่ตอนนี้พี่น้องประชาชน จนสิบ่มีหยังกินแล้วบางคนไม่มีข้าวบางคนไม่มีที่อยู่บางคนบ่มีหม่องพักอาศัยบางคนใช้ชีวิตแบบล่องลอยโดยที่ไม่ได้การดูแลจากรัฐบาลเลยแล้วคุณจะใช้คำว่ารัฐบาลทำไมคุณจะเข้ามาดูแลทำไมบ่ต้องขอเวลามันเบิดเวลาสำหรับเจ้าแล้วมันไม่ใช่เวลาของคุณแล้วมีไหมตั้งแต่ข่อยเห็นพระเยประยุทธ์เป็นนายกมานี่รถกับเบิดบ้านกับเบิดบ่ได้เป็นแต่ข่อยเบิดสุคนหลายแห้งกลุ่มศิลปะศิลปินทำงานไปได้สองปีคุณไม่ได้มองหาเลยหรือว่าร้านอาหารร้านอาหารผับบาร์ต่างๆคุณไม่ได้ดูเลยนะคะคุณเอาแก่ความพอใจของคุณแม่นแล้วเจ้ามีเงินซื้อข้าวกินเจ้าอยู่ดีมีความสุขเจ้านอนอยู่ห้องแอร์เจ้านึกถึงว่าประชาชนหลากอยากเขาอยู่จังไหนตอนนี้นอนใต้สะพานนอนตามสถานีรถไฟเยอะมากนี่บอกรัฐบาลจัดการแบบนี้บอกข่อยบ่เคยเห็นประเทศไทยเป็นขนาดนี้จักเทื่อ บ่เคยเห็นเลยค่ะประเทศไทยอยู่ดีมีความสุขนะคะไปหมองใดมาหมองใดก็มีแต่คนแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใส ขนาดจัดการแค่นี้คุณยังทำไม่ได้ลาออกไปค่ะพ่อละจบลาออกไปเลยนะ